ตอนลงอย่าท้อ ตอนขึ้นอย่าเหลิง ผมว่าประโยคนี้ใช้ได้ทั้งในการวางแผนชีวิตแล้วก็วางแผนทางการเงิน ยิ่งในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะครับ ตอนขึ้นอย่าเหลิง ก็คือถ้าคุณมีสภาพคล่องที่ดีแล้ว อย่าลืมนะครับ คุณควรแบ่งสรรปันส่วนไว้เก็บออม หรือไว้ลงทุนเพื่ออนาคตนะครับ แล้วก็มีผู้ชมบางคนบอกว่าสมัครสินเชื่อตัวไหนไม่ผ่านเลย ไม่มีเงินใช้แล้วรู้สึกท้อในการใช้ชีวิตจังเลย เราอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าการกู้ยืมหรือว่าการสมัครสินเชื่อขอสินเชื่อ มันก็เป็นแค่ทางออกฉุกเฉินทางหนึ่งเท่านั้น แต่ทางแก้ที่ดีที่สุดจริงๆแล้วคือคุณเนี่ยจะต้องหารายได้เพิ่ม เร่งสร้างรายได้ให้เร็วที่สุดถูกต้องไหมครับ ดังนั้นอย่าเอาเวลาไปท้อเลย เอาเวลาเนี่ยไปสร้างโอกาสในการสร้างรายได้ดีกว่า เพราะว่าโอกาสเนี่ยมันไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเราเองนะครับ เราต้องออกไปไขว่คว้ามัน จึงเป็นที่มาของเนื้อหาในคลิปวันนี้นะครับว่าตกงานอยากได้เงินด่วนๆทำยังไง ฟังดีๆนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่แนวทางที่จะทำให้คุณได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับ แต่มันจะเป็นวิธีที่ทำให้คุณเอาตัวรอดได้ สร้างรายได้ได้จริง ถ้าตอนนี้คุณอยู่ในจังหวะที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรดีเพื่อสร้างรายได้นะครับ เราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะ อย่างน้อยดูแล้วฟังแล้วไปทำได้จริง1คนนะครับ ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังตกงานอยู่ในสภาวะที่ต้องการรายได้แบบด่วนๆนะ หรือว่าคุณมีงานอยู่นี่แหละ แล้วมันไม่พอใช้ กู้สินเชื่อก็ไม่ผ่าน ฉะนั้นเราต้องเร่งสร้างรายได้ให้เร็วที่สุดใช่ไหมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คุณรออะไรไม่ได้แล้วนะ คุณต้องลงมือทำทันทีอ้าวแล้วมันจะทำอะไรล่ะใช่ไหมครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องเอาความหน้าบางเราออกไปก่อนนะ เราต้องไม่เลือกงาน แล้วก็เน้นงานที่มันได้รับเงินเร็วๆ และนี่ครับคือวิธีสร้างรายได้ที่ด่วนที่สุดและเร็วที่สุดที่พอเป็นไปได้แล้วนะครับสำหรับคนที่กำลังตกงานหรือต้องการเงินด่วนๆ และบางวิธีในวันนี้นะเป็นวิธีที่ผมก็ทำแล้วใช้แล้วเหมือนกันนะครับ วิธีที่1นะครับหางานพาร์ทไทม์ก็ได้หรือรายวันก็ได้ งานมีเยอะแยะครับที่รอคุณอยู่ ดีกว่าคุณนอนอยู่บ้านแล้วก็หางานในมือถือไปเรื่อยๆ ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะรับเรา คุณต้องออกไปหางานพาร์ทไทม์หรืองานที่ได้รับเงินสดรายวันก่อนก็ยังดีนะครับ มีเยอะแยะเลยครับงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานในร้านอาหาร ร้านกาแฟ พวกงานบริการหรือพวกงานเสิร์ฟประมาณนี้นะครับเขามีรับตลอดเวลาอยู่แล้วครับ หรือจะเป็นงานในห้างก็ได้ ร้านค้าปลีกก็ได้ ที่เห็นเด่นๆตลอดเวลาที่เขารับตลอดเวลาเลยนะครับ ก็อย่างเช่น พนักงานขาย PC นะครับ มีเกือบทุกห้าง มีเกือบทุกยี่ห้อนะครับ พนักงานจัดเรียงสินค้าหรือพนักงานแคชเชียร์ แล้วพวกนี้อาวุธไม่สูงด้วย เริ่มงานได้รวดเร็วด้วย อาชีพพวกนี้นะครับเขารับตลอดเวลาเลยครับ ถ้าคุณเดินตามห้างนะครับ มันจะมีบอร์ดประกาศอยู่นะครับ รับสมัครงาน ให้ไปดูตามบอร์ดประชาสัมพันธ์ตามห้างต่างๆนะครับ เขาจะมีเกือบทุกห้างเลย แล้วจะเห็นได้ว่ามีบอร์ดรับสมัครงานอยู่ด้วยนะครับ ถัดมาที่เห็นเยอะๆเลยก็เป็นงานพวกโรงงานหรือว่างานพวกโกดังต่างๆ โกดังสินค้านะครับ งานแพ็คของงานจัดสินค้างานยกของ และส่วนมากก็จะรับพาร์ทไทม์ด้วยนะครับ และอาชีพสุดท้ายที่เป็นอาชีพยอดฮิต แต่มันได้ผลจริงๆนะครับ คือไรเดอร์ส่งอาหารหรือส่งของนี่เองนะครับ ถ้าคุณมีมอเตอร์ไซค์คุณก็เป็นไรเดอร์ส่งอาหารก็ได้ ส่งของก็ได้ หรือถ้าคุณมีรถยนต์นะครับ คุณก็ขับเป็นแบบรับส่งคนก็ได้นะครับ มีเยอะแยะเลย LINE MAN หรือ Grab ผมก็ใช้บริการอยู่ประจำเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ครับมันทำได้ทันที แล้วมันก็ทำได้จริง แล้วก็เห็นผลจริง อันนี้ขึ้นอยู่กับความขยันของคุณเองด้วยนะครับ แล้วถัดมาวิธีที่ 2 ใช้ทักษะที่คุณมีเนี่ยให้เกิดประโยชน์เลยนะครับ คุณลองนึกดูดีๆนะครับว่าคุณมีทักษะอะไรในตัว หรือคุณมีความถนัดเฉพาะด้านอะไร ซึ่งถ้าคุณมีทักษะเฉพาะด้านนะ มันเอามาหาเงินด่วนๆได้ด้วยนะฮะ อย่างเช่นงานฟรีแลนซ์หรือว่าพวกงานออนไลน์ ถ้าคุณมีทักษะการเรียบเรียงหรือการเขียน หรือว่าการแปลภาษา หรือด้าน graphic design หรือตัดต่อเป็นคุณสามารถหางานฟรีแลนซ์หรืองานอาชีพอิสระเนี่ยจากแพลตฟอร์ม Fastwork ก็ได้นะ ที่ดังๆอยู่ทุกวันนี้นี่แหละครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่ม Facebook ที่เกี่ยวกับการจ้างงานฟรีแลนซ์ก็ได้นะ แต่ดูให้ดีๆด้วยนะเผื่อใน Facebook เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีกลุ่มที่หลอกลวงนะครับ รับงานไปทำที่บ้านอะไรพวกนี้เราต้องดูดีๆ คัดกรองดีๆก่อนนะ งานที่ดีคุณจะต้องไม่เสียค่าอะไรต่างๆ ให้เขาล่วงหน้าก่อนนะ ถ้าเสียให้เอะใจไว้ก่อนตั้งคำถามไว้เลยว่าหลอกลวงฉันหรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับหรือว่าคุณมีทักษะในด้านการสอนก็รับจ้างสอนพิเศษก็ได้ ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถความถนัดเนี่ยในวิชาใดวิชาหนึ่ง วิชาเดียวก็พอ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือคณิตศาสตร์ที่เขารับสอนกันบ่อยๆนะครับ คุณสามารถเปิดรับสอนพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ก็ได้หรือสอนตัวต่อตัวก็ได้ เนี่ยทำที่บ้านคุณเองก็ยังได้เลยถัดมาถ้าทักษะในเรื่องภาษาสอน เอ้ยฉันก็ไม่ได้นะ ลองมาดูข้อนี้รับจ้างทั่วไปในชุมชนนะครับ ก็คืออาชีพรับจ้างนี่แหละ รับจ้างดะนี่แหละครับผม ไม่ว่าจะเป็นรับจ้างทำความสะอาดบ้าน เดี๋ยวนี้นะฮะ คนก็โพสต์ฉันรับจ้างทำความสะอาดบ้านก็ได้ 300 500 อะไรขึ้นไป แล้วแต่เนื้องานว่าบ้านใหญ่แค่ไหนด้วยนะครับ หรือจะเป็นรับจ้างซักรีดเสื้อผ้าก็ได้เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็มีหลายๆคนทำอยู่ หรือจะรับจ้างตัดหญ้า อันนี้ก็มีนะ 300 500 เนี่ย ผมก็ใช้บริการอยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกวิธีหาเงินสร้างรายได้ที่มันเป็นไปได้ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะ หรือเรารักสัตว์นะครับ เราจะรับจ้างดูแลสัตว์เลี้ยงก็เป็นไปได้ รายได้แต่ละอาชีพเมื่อกี้ที่พูดมานะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความยากง่าย แล้วก็ปริมาณงานที่เราได้รับนะครับ ก่อนจะไปข้อที่3กับ4นะมาทวนกันนิดนึงข้อแรกคือให้คุณหางานพาร์ทไทม์หางานรายวันอะไรงานที่มันแบบได้รับเงินรวดเร็วที่สุดนะครับคุณอย่าไปรอโอกาสหรือหางานผ่านเว็บในมือถืออย่างเดียวนะครับกว่าจะสมัครกว่าจะอะไรได้ก็อาจจะนานนะครับแนะนำนะครับให้คุณไปที่ห้างนะแล้วคุณก็ไปดูที่บอร์ดประชาสัมพันธ์น่ะส่วนมากเขาจะมีรับสมัครกันนะครับแล้วก็ยิงเลยติดต่อกับฝ่ายบุคคลอะไรที่เขารับสมัครเลยพวกนี้เขาสัมภาษณ์เร็วรับเร็วอยู่แล้วนะครับถ้าได้ก็ทำไปก่อนสภาพคล่องได้ดีระดับหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยนงานไปหางานที่เหมาะสมกับเรามากขึ้นก็ค่อยขยับขยายครับแล้วก็ทวนนะครับข้อ2คือลองคิดที่เรามีทักษะอะไรต่อให้ไม่มีทักษะไปหางานแบบรับจ้างรายวันก็ยังดีนะครับ แล้วถัดมาวิธีที่3ครับวิธีนี้ผมเคยทำแล้วนะครับทำด้วยตัวเองเป็นประสบการณ์โดยตรงด้วยซ้ำไปถามผมว่าเคยสะดุดไหมครับชีวิตผมก็เคยสะดุดครับผมตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกใช้วิธีนี้ครับก็คือขายของที่ไม่ได้ใช้แล้วคุณลองมองในบ้านคุณดีๆนะครับว่ามันมีอะไรที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ให้คุณเอาไปจำนำนะหมายถึงก็ขายเลยครับผมซึ่งการขายก็มี2แบบอีกแล้วแต่คุณนะครับคุณจะขายแบบออนไลน์ก็ได้หรือว่าขายตามตลาดนัดก็ได้นะครับเอาไปแบเลยได้เงินสดเลยนะครับถ้าขายได้ส่วนของผมที่เคยทำนะครับผมก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือนะผมก็จะมีหนังสือพวกนิยายนวนิยายต่างๆเยอะแยะเลยนะครับตอนทำช่องแรกๆนะครับผมก็ลองเปิดร้านใน Shopee ใน Lazada นะครับผมก็เอาเนี่ยหนังสือนี่แหละหนังสือจะเป็นส่วนมากนะครับหนังสือเนี่ยขายในแอปส้มกับแอปฟ้าอย่างที่บอกไปนะครับเฮ้ยมันก็ขายได้จริงนะครับแต่คุณไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมนะครับลองดูดีๆคุณอาจจะยังมีเสื้อผ้าสภาพดีรองเท้ากระเป๋าหรือของใช้ต่างๆอื่นๆนะครับที่อยู่ในสภาพดีเอาไปโพสต์ขายนะฮะในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือใน Facebook ก็ยังได้เลยหรือว่าใน Instagram หรือจะช่องทางอื่นๆที่คุณคิดได้นะครับส่วนในเรื่องของขายของที่ตลาดนัดคุณก็ไปลองดูทำเลตลาดนัดต่างๆนะครับลองติดต่อแต่วิธีนี้อาจจะต้องเสียค่าจองเสียค่าพื้นที่ค่าเช่าล็อกเนี่ยใช่ไหมครับมันต้องลงทุนนิดนึงนะครับอาจจะลำบากสำหรับคุณที่ไม่มีเงินทุนเลยแต่ข้อดีคือถ้าคุณเอาของไปแบขายใช่ไหมแล้วคุณขายได้คุณก็ได้เงินสดไวที่สุดนะครับได้เงินกลับบ้านเลย และวิธีสุดท้ายนะครับที่หลายๆคนทำกันผมก็เคยทำช่วงหนึ่งครับผมก็คือคุณทำอาหารขายดูนะครับถ้าคุณทำอาหารอร่อยนะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีสร้างรายได้ที่รวดเร็วและถือว่าอาจจะเป็นรายได้ประจำรายได้หลักรายได้ดีในอนาคตไม่ว่าคุณจะขายอาหารแบบ Delivery ก็คือทำอาหารที่บ้านนะครับแล้วก็ขายผ่านแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันอาหารต่างๆนะครับที่คุณรู้จักนี่แหละไม่ว่าจะเป็น Grab Food หรือ Line Man แค่เมนูไม่กี่อย่างนะครับเอาแค่เมนู 2-3 อย่างคุณก็ทำขายได้แล้วครับแล้ววิธีนี้ก็มีหลายคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จก็มีนะแต่คุณต้องคำนวณดีๆนะครับสมมติคุณทำมาต้นทุนเท่าไหร่แล้วคุณอยากได้กำไรเท่าไหร่ คุณขายผ่านแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยแน่นอนคุณต้องเสียค่า GP ให้เขา คุณต้องบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่เชื่อว่าถ้ามีคนได้ลองอาหารที่คุณทำแล้วถูกปากแล้วอร่อย ผมเชื่อว่าต้องมีคำสั่งซื้อคุณเนี่ยในครั้งต่อๆไปแน่นอนครับ หรือว่าสุดท้ายนะคุณจะรับทำข้าวกล่องก็ได้ ขายละแวกบ้าน ขายเพื่อนบ้าน บอกปากต่อปากไป หรือคุณจะโพสต์ในโซเชียลของคุณก็ได้ครับ ในเรื่องของการขายอาหารตอนนั้นนะฮะมีช่วงที่สะดุดนะ ผมก็ไปรับน้ำพริกครับผมมาบรรจุนะครับบรรจุภัณฑ์ที่เราลงทุนนิดนึงเนี่ยแล้วก็ขายเป็นกระปุกกระปุกอันนี้ก็เคยนะครับ หรือว่าเคยไปรับเนื้อแดดเดียวเนี่ยมาบรรจุแพ็คนะครับแล้วก็ขายอันนี้ก็เคยก็ขายได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ คลิปนี้เราเน้นการสร้างรายได้ที่รวดเร็ว เพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยเรามีเงินหมุนเวียนหรือว่าตั้งตัวในระดับหนึ่งนะครับ ผมว่าพวกนี้เนี่ยคุณสามารถทำได้ อย่าไปรอโอกาสครับ และก็อย่าท้อนะครับ นี่แหละครับเป็นวิธีที่ผมอยากจะแชร์ให้พวกคุณได้ทราบ ซึ่งมันก็ทำได้จริงนะครับ และผู้ชมท่านไหนที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ มีไอเดียดีๆเนี่ยที่อยากจะแบ่งปันอยากจะแชร์นะ ว่ามันมีวิธีไหนอีกที่สร้างรายได้ได้รวดเร็วนะครับสำหรับคนที่ตกงานอยู่หรือช็อตแบบสุดๆ อยู่ตอนนี้นะครับ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ดีๆของคุณให้เพื่อนๆได้ทราบหน่อยนะครับ เราขอเป็นกำลังใจให้ผู้ชมช่องนี้ทุกท่านผ่านช่วงยากลำบากในชีวิตไปด้วยดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์สำหรับวันนี้เปปเปอร์ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ